ยาดมหอมมากได้รับแล้ววันนี้ขอบคุณนะครับ ปับปะดับปะดับปะ คนเยอะมาก ไปบิ๊กเมลเทน กับอีสานนครศรีไหม ไม่ได้ไปครับผมมีงานเหมือนกัน ผมมีงานโตเกียววงใหญ่เหมือนกัน ไม่ได้ไปนะครับ ไหนดูอะไรดูซิ
ดมกลิ่นเพนครับ
ปาด
ที่หน้าห้องน้ำฟรีขับมีขายนะครับ
เท่าไหร่
เท่าไหร่
อ้าวก็ได้ซื้อ
ห้ามได้อย่างทายมัน
เจ็ดสิบเก้าเจ็ดสิบเก้า
เอาราคาจริงน้ำน้ำ
หน้าห้องน้ำร้อย
ร้อยยี่สิบ
ให้แม่เขาเถอะเขานอนดึกเออผมก็ซื้อที่หน้าห้องน้ำนี่แหละ
น้ำน้ำร้อยยี่สิบ ในตอนนี้เท่าไหร่
เจ็ดสิบเก้า
เก้า
พอแล้วเราจะสั่งที่ไหน
เฮ้ย
หน้าห้องน้ำดีกว่าเพราะว่ามาเที่ยวฟินจริงอันนี้ฟินจริงครับพี่ๆทุกคน
ใครมา ใครมา
โอ
สวัสดีค่ะ
้ยโกกีพาวเดอร์สลิมฟิตบอก
สวัสดีค่ะ
ปาด
บัตรยัง
มาข้างในก่อน
อุ้ยกระเป๋าสวยจัง
อ้าว
เอามาบ่ายพวกนี้วาสนาน่ะบาละแสนสองแสนน่ะนะ
บ้านเหรออ่ะอะไรนะเกรดเอ
ปาด
<laughs> โทรศัพท์สวยเนาะ
อุ้ย
<laughs>
เอานะว่า
ร้านเดียวกันเขาบอกแล้ว
เอาเหรอ ซื้อกี่เครื่องล่ะ
เครื่องเดียว
ที่เขาซื้อสองเครื่องนี่
ใครว่าสีส้มคือเครื่องเดียวค่ะ
ก็จะเห็นในข่าวเนาะเขาว่าข่าวเขาออก
เขาลง
สีส้มมีเครื่องเดียวค่ะ
เขาลงคลิป
สีส้มมีเครื่องเดียว
อ๋อ
บาทแบบละเป็นแบบละแสนใช้ได้แค่นี้เด้อพี่น้อง
ไหนมีแป้งไหมมีแป้งไหม
เดือนหน้าจะได้ไหมนี่
ไหนแป้งโกกี
เดือนหน้าวันเกิดจะได้ไหมนี่แอล
ไม่มีตังค์แล้วค่ะ
โอ้ยน้อยมากผลประกอบการ
ให้แต่ความจริงใจ วันเกิดน้อง
ผลประกอบการไม่ได้เลยโอ้ย
ให้แต่ความจริงใจกับวันเกิดน้องนะ
ไปแล้วไปลงไปแล้ว
โอ้
ปั๊บ เลขขาไปใส่ละ
เลขาไม่มาทำงานอยู่
ขีสมองสุด หนึ่งสาม ที่หนึ่ง <laughs> แล้วสามเก้าเก้าล่ะ
ฮะ
แล้วสามเก้าเก้าล่ะ
โอ้
จะเกิดอะไรขึ้น
ก็ไม่รู้ คนดูเท่าไหร่
<laughs> พันสี่ ไม่เราสาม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 จุดเก้าเก้าเก้าไหม
เตรียมตัว
เตรียมตัวเตรียมใจ
เตรียมตัว
เตรียมเพราะเตรียมใจพร้อมหรือยังน้องน้องพี่ สองเรานี้ชีวิตจะสุขสันต์ หน้าจอผมก็มีลูกนะครับน้องน้องน้องอะไรน้องอะไร ใครรู้จักชื่อลูกผมครับน้องนาอะไรน้องนาลิอะไร น้องนาลิตะอะไร น้องนาลิอะไรตะอะไร น้องนาอะไรน้องลิอะไรน้องตะอะไรน้องจางอะไร บิวเจ็ดจะมาขอแปดสิบห้าอย่างกับแปดแปดอะไรคือแปดนำไร แก้วใครนะ
โอเคไง
โกกีเหรอ นางกินไวน์เหรอ นางยังนั่งกับเราอยู่เหรอ
นั่งมาร้องเพลงเลย
เขาไม่เคยนั่งกับบอสนะน้อง
ได้เอาบัตรวี ไอ พี มาไหม ได้เอาบัตร วี ไอ พี มาไหมเอาให้ไป
ติโต
ที่ตัวไหน
บ้าน ใครเอา
มาม่าสั่งว่าจะให้ลูกค้า ไม่เอาให้แล้ว
มาสิบล้าน
เอาไม่ได้มาด้วยเหรอไม่หมดเหรอ
แต่แต่ไม่บอก
มีอันเดียวแบบเอ็กซ์ซี
เดี๋ยวให้พวกพี่เมลิสาอะไรเงี้ยแจกหมดเลย อันนี้
คือว่าเหมาอันนี่ซีลานซิบแบนเศร้าแบน
ก็วันนั้นไม่มีลูกค้าค่ะ สามโต๊ะ
ซิบแบนเศร้าแบน
ไม่เอาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวไปดูที่ช่างตังก่อน
เอา
เอาไปแล้วเขาที่เราเอาไปมันจะผิดศีล อยากใส่กูชาแนลจังรองเท้า กุชชี่
ชาแนล
กุชชี่ชาแนลแข็งบอก ร้านข่อยพี่น้องไม่แต่แบบว่ามาเที่ยวหลังเที่ยงคืน ข่อยอยากปิดตีหกเจ็ดโมงเช้าได้ดิ ขันบ่ข้าเมื่อย พนักงานเหย้าพนักงานปีบ่ได้ พ่อโจตัวจริงครับ จริงเหรอ ตัว เสียพ่อโจตัวจริงอยู่นี่ บ่แมน เมียข่อยมักเจ้าซื้อยาดมมาดมจนข่อยวิน เอิ้นซื้อเหล้าให้นะครับ ซื้อปินเด้อครับพี่ปิน พี่ปินสวัสดีครับเอปินสวัสดีครับ พี่ปินสวัสดีนะครับน้องบิ๊กสวัสดีพี่ปินนะครับ บอสโจตัวปลอม ฉันรู้อยู่ กูอยากไปเต้นหมอลำวะเอาตะกร้าก่อนนะ
เพชรบ้านแพง ยี่สิบนาที
อืม อืม สิบโมงเช้าจ้าพี่
เอาเลย
อยากบอกในใจ ว่าน้องหักอ้ายอีหลี หัวใจน้อง อยากดม ถ้าคุณอยากเติมเกย์คุณต้องดมยาดมฟินแฮงนะครับ แล้วคุณจะได้ feel เติมเกย์สุด เดี๋ยวเข้าไปดูลูกค้าหน่อยก่อน มีอยู่เดี๋ยวมาจะเทเยอะ ไม่รู้มันเป็นแค่เชียร์ ลูกค้าเยอะนะครับ ลูกค้าหลายพี่น้องลูกค้าหลาย ลูกค้าหลาย มายังไง ลูกค้าเยอะลูกค้าเยอะ ไลฟ์สด สบายดีไหม โอ้ปีใหม่หล่อมาก ไปได้ไหม ว้าว ใส่หน่อย เชิญชวนเนี่ย
มาเที่ยวกันเนี่ยนะคะ
ฮะ
มาเที่ยวกินผักกันเนี่ยนะคะบอสหล่อมากร้อนบอสหล่อมาก
นี่ ไป ไหน
พี่หมู พี่หมู วันเกิดเขา
Happy birthday to you
Happy birthday to you เอาพี่
อ่า
สักหน่อยได้ไหมล่ะสักหน่อยได้ไหม
ผมกินไวน์พี่
อ๋อโอเค มามามา
ผมแก้วผมแก้ว
ขอบคุณนะวันนั้นน่ะที่ให้ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ไปไปไป เอาวงแก้มเนี่ย โค้ชโค้ชคุณภาพ พักผ่อนเนาะพักผ่อนพักผ่อน จ้างมาเล่นเหรอเนี่ยจ้างมาเหรอ
สวัสดีทุกท่านสมาชิกคนใหม่ด้วยนะจ๊ะ
โอเคแน่ เอาอีกมันเต้นมันเต้นมัน เออเออ ร้านฟรีครับ เดี๋ยวนะ พี่เขาอยู่ไหนนะสนุกมากเยอะมาก ทักทายซีหน่อย เบอร์สี่เจ็ดมาแล้วจ้า หล่อมาก สวัสดีครับ อ่านดูอ่านดู อ่านดู